นี่พัดลมนะครับ พอขยับอย่างนี้นะครับยกย้ายไปมาเนี่ยครับ สังเกตปะครับ มันจะดังตอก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  แล้วก็ ติดติดดับดับครับ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น อาการคือเนี่ยพัดลมมันดับแล้วเห็นไหมครับ แต่พอผมขยับหน่อยนึงมันติดขึ้นมา พอขยับไปอีกทางนึงมันดับเดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้ไขกันกับช่องKruKrit-DIY นะครับ
วิธีตรวจสอบสายไฟนะครับว่าขาดในหรือเปล่า ก็คือเราก็ต้องจับปลายจุดที่1ก็คือที่ปลั๊กเสียบสายนะครับแล้วก็จับปลายที่2ถ้ามีเสียง ค่าโอห์มเนี่ยครับคือ ต่ำกว่า 0.2 เนี่ยครับถือว่าสายไฟไม่ขาดใน ทีนี้แสดงว่าสายไฟเส้นนี้สีดำนะครับ กับขั้วของปลั๊กไฟ จุดนี้ คือสายไฟเส้นเดียวกันทีนี้เรา จะสลับมาที่ ปลั๊กไฟนี้นะครับ ปลั๊กไฟอีกเส้นหนึ่งเห็นไหมครับเงียบแสดงว่าสายไฟไม่ได้ถึงกันแสดงว่า ขั้วปลั๊กไฟตัวนี้มันจะมาที่เส้นสีเทานี้นะครับก็คือจุดนี้เราก็จะลองเทสดู นะครับถ้าเกิดจับแล้ว ไม่ดังปี๊ดหรือว่าโอห์มเนี่ยไม่ถึง 0.2 นะครับ มีค่ามากกว่ามากๆจะเรียกว่าโอเวอร์โหลดแสดงว่าสายไฟขาดในแต่ว่าในตอนนี้ได้พันเทปไปแล้ว นะครับฉะนั้นถ้าเรา test ทดสอบอีกทีหนึ่งเพราะว่าจุดที่ขาดคือตรงนี้คือขั้วสายไฟ ซึ่งมันมียางตัวเนี้ยหุ้มไว้ แล้วก็เนี่ยครับผ่าออกมา แล้วเราก็ตรวจสอบว่าเส้นไหนขาด ซึ่งเราตรวจสอบแล้วเส้นสีเทานี้ขาดไม่ใช่เส้นสีดำเราก็ซ่อมบริเวณจุดนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาเทสอีกทีหนึ่งว่าเมื่อเราซ่อมแล้วใช้ได้ไหมโดยการจับไปที่จุดนี้นะครับ จุดของทองแดงตรงนี้ อย่างนี้แสดงว่าซ่อมแล้วใช้ได้เดี๋ยวเราจะพันเทปพันสายไฟนี้นะครับปิดกลับเข้าไปให้เรียบร้อยแล้วเราประกอบกลับเข้าไปก็จะเป็นอันซ่อม ปัญหาตรงนี้ได้จบนะครับพัดลมก็จะกลับมาใช้ได้ใหม่ คราวนี้เมื่อประกอบกลับเข้าไปแล้วนะครับ ควรจะ พัน cable tie ตรงนี้นะครับเพื่อให้เวลาดึงเนี่ยมันไม่หลุดเสร็จแล้วเราก็ประกอบกลับเข้าไปก็เป็นอันใช้ได้นะครับ
นี่นะครับพอเรา ซ่อมแล้วแล้วเราก็ ปิดฝาฐานมันแล้วนะครับ ไขสกรูไป4จุด เสร็จแล้วตรงขั้วที่จะเข้าตัวฐานนะครับไอ้ตรงที่เราใช้คัตเตอร์ผ่า ออกเนี่ยเราก็เอา cable tie ไซส์ที่มันลงไปในร่องเนี่ยครับ เราก็รัด2ตัวให้แน่นๆ ไม่ต้องทากาวอะไรใช้แค่ cable tie รัด รอยต่อรอยผ่าอะไรที่เรา ผ่าไว้ครับก็แค่นี้ก็คือแข็งแรงแล้วก็ สมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ จากนี้เดี๋ยวเราจะมาลอง test กันนะครับนี่ปลั๊กไปเลยนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ เห็นไหมครับหมุนดีนะครับ เสร็จแล้ววิธีทดสอบก็คือเราก็จะเขย่าขั้วตรงนี้นะครับ ขยับไปมางี้ครับว่า ใช้ได้ไหมเห็นไหมครับ ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาแบบติดๆดับๆแล้วนะครับขยับไปมาแสดงว่า ถือว่าใช้ได้ นะครับผลงานนี้ก็แก้ปัญหาได้สำเร็จลุล่วงครับสวัสดีครับ